2499 อันธพาลครองเมือง ตอนแรกก็ลังเลอยู่ว่าจะไปดูดีไหม เพราะว่า 20 กว่าปีก่อนได้ชมเวอร์ชันที่เป็นภาพยนตร์ซึ่งทำไว้ดีมาก แต่สุดท้ายก็ไม่ผิดหวังที่ได้ตัดสินใจมาชมในเวอร์ชันละครเวที เพราะไม่ว่าจะเป็นพลังเสียงของนักแสดงซึ่งเป็นนักร้องเสียงเคลือบทอง ไม่ว่าจะเป็นฉากซึ่ง realistic ด้วยเฟอร์นิเจอร์สมจริงตามยุค 60 ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนฉากที่ฉับไว บางฉากก็ less is more อย่างเช่นฉากเปิดตัวตอนที่รถเก๋งวิ่งออกมา แล้วมารอสัญญาณรถไฟ อันนี้คือดูเรียบง่าย แต่ให้เอฟเฟกต์ที่ยิ่งใหญ่ทีเดียว นักแสดงส่งอารมณ์ได้ชัดเจน แม้จะนั่งอยู่ที่ชั้น 3 ก็ยังสัมผัสอารมณ์ได้อย่างแจ่มชัด ทั้งฉากบ้านเรือนและเสื้อผ้าตัวละคร มันดูสมจริง และดูน่าเชื่อว่าเรากำลังอยู่ในยุค 60 ซึ่งเป็นสมัยที่คุณพ่อคุณแม่ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ และที่สำคัญที่สุดดนตรีสดช่วยเสริมให้เสียงร้องเคลือบทองของนักแสดงต่างๆ ฟังดูมีมิติมากขึ้น
อย่าลืมแท็กกันมานะครับ อยากจะไปดูเดี๋ยวจะไป repost นะครับ ไหนไหนไหนผมอยากเห็นป้ายไฟอีกทีได้ไหมใครมีป้ายไฟชูขึ้นมาเลย